ก็กราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมทักทายกันตอนเที่ยงนะครับผม เที่ยงวันที่ 17 นะลาวสตาร์กับฮานอยนะเมื่อวานลาวสตาร์หลุด ออกอะไรนะเมื่อวานนี้20842นะครับส่วนฮานอยเมื่อวานน่าจะเข้าที่รอบเดียวนะครับก็คือ28นะครับ ไปที่พิเศษนะครับเมื่อวาน28ล่างนะ พิเศษเนาะ รอบอื่นไม่มานะครับ นี่ตัวเจาะผมเมื่อวาน11 45มีอะไรอีก50 46นะเมื่อวานนี้สูตรเด่นไม่ค่อยมานะ3 6 1 9 7 9 5โอ้เมื่อวาน9มาดีนะครับ9ไม่มารัฐบาลไทยนะครับ97ในตัวที่ผมเจาะนะ24ไม่ได้เจาะเมื่อวานเฉพาะกิจออก24นะครับก็มีแต่23นะ เด่นเมื่อวานมีอะไรบ้างกิจออก97แล้วก็24ผมไม่เด่น7ก็มาอยู่นะครับ97เนี่ยโอ้สาวฟันรัฐบาลไทย79นะครับ <laughs> กาชาติออก64กับ51นะครับสูตรนี้หลุดนะครับ พิเศษ28นี่ที่เข้าที่บอกว่าเข้าเจาะแล้วก็เข้าเด่นนะครับผมให้2ดาวเมื่อวันพิเศษมั่นใจพิเศษมาจริงเพราะพิเศษช่วงหลังมาดีนะครับปกติ50กับ46นะอันนี้ก็หลุดนะครับ VIP ไปเลือก90ออก77กับ61นะ เมื่อวานนี้มาแปลกพัฒนาเนี่ยสูตรหลังจากที่เดินดีนะเมื่อวานนี้หลุดแบบกระจุยเลยนะก็เข้าแค่รอบเดียวนะสูตรเด่นเข้าแค่พิเศษก็เฉพาะกิจ ก็ตามนี้นะครับ ตามกันสำหรับวันนี้นะครับ ลองแก้มือกันใหม่นะครับ เมื่อวานใส่หมื่นกับรัฐบาลไทยหรือเปล่าดูฮานอยออกนี่แปลกๆมากเลยเมื่อวานก็คือ สูตรเด่นมันไม่มาตามนั้นเลย ลาวสตาร์นะครับวันนี้เด่นอะไรนะลาวสตาร์วันนี้ผมให้เด่นไปที่23นะครับตัวเจาะก็จะมี25 26 28 29นะครับ35 36 38แล้วก็39นะครับ3ตัว825 825ชุดเด่นชุดเน้นนะครับก็ มี28 25 29 39นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ทีนี้มาถึงฮานอยนะครับ ฮานอยวันนี้ให้เด่นอะไรฮานอยวันนี้ผมวางไปที่89นะครับ ตัวเจาะ89 80 81 85 86 90 91 95 96นะครับก็9ชุดนะครับ ส่วน3ตัวนะครับ วางไปที่690กับ981นะครับ2ชุด ชุดเน้นนะก็จะมี89 81 90 80 95 96นะครับ ตามนี้ นะครับชุดเน้น ทีนี้มาดูเด่นรอบนะครับเด่นรอบ เฉพาะกิจเขาเด่นไปที่01กาชาดเขาเด่นไปที่89พิเศษเขาเด่นไปที่89ปกติเขาเด่นไปที่89 VIP จะเด่นไปที่23แล้วก็ พัฒนานะครับจะเด่นไปที่ 01นะครับ นะตามนี้0189ได้นะครับ ทีนี้มาดูดาวนะครับรอบไหนน่าจะมา ผมให้พิเศษนะครับ พิเศษ2ดาวนะครับ89 80 85 90 95นะครับก็ระวังตัวนี้ออกนะครับ85 86 95 96ได้นะครับ90ได้นะครับก็เด่นตรงนี้เลย90ระวังตัวนี้มานะครับ95 96ได้90นี่ ระวัง90ด้วยนะ98ก็ได้นะครับนี่จะเป็น198ไหมหรืออะไรประมาณนี้เนี่ยตัว98เนี่ยระวังผมว่าน่าจะมีนะครับอาจจะมารอบพิเศษหรือเปล่าหรือกาชาดก็ได้นะครับกาชาด89ผมให้1ดาวนะครับ89น่าจะมีให้เห็นวันนี้89นะครับ นะ ทีนี้มาดูปกติหลักสูตรดีไหม ปกติเมื่อวานนี้ผมให้อะไร ปกติเมื่อวานผมไม่เลือกผิดหรือเปล่า ผมไม่เลือก78เหรอ ถ้าเลือก67น่าจะดีกว่านะ ไปเลือก ตัวนี้นะครับ เมื่อวานผมไปเลือก78นะ อ่ะวันนี้ผมว่า น่าลุ้นที่89นะครับ วันนี้89เอกฉันท์ นะครับ89ได้ลุ้นพัฒนาเนี่ย0 08 09ได้นะครับ18 19ได้เหมือนกันนะครับเพราะมันเด่น89ด้วย นะครับพัฒนาพอให้ดาวหนึ่งผมว่ามีสิทธิ์ไม้ตัวที่ผมเจาะ ตัวนี้นะครับเนี่ย08 09 18 19นะครับ ก็ เน้นตามนี้นะครับ นะ อ่ะใครที่ตาม2แนวทางนี้ก็ขอให้ปังนะครับวันนี้89เอกชั้นอยู่ <laughs> หลายรอบอยู่1 2 3นะน่าจะมีนะครับวันนี้น่าจะมีเอกฉันท์นะครับ89รอบสุดท้ายก็อาจจะเป็นรอบพัดไม่อาจจะมาด้วยไม่แน่นะครับ ถ้าไม่มาก็อาจจะเป็น0ตัวอื่น06 07 16 17ถ้า89ไม่มานะครับ แต่พิเศษเนี่ยผมเน้นเป็นพิเศษเพราะว่าช่วงหลังสูตรเข้ามาดีนะครับวันนี้ก็อัด89ให้ตั้งแต่รอบที่หลายคนตามเยอะพิเศษ ถึงรอบนี้นะครับ โชคดีทุกคนสำหรับใครที่ตามวันนี้นะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ